สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel นะคะบอสหนิงส่งออกตลาด EU มื้อนี้บอสหนิงมาทักทายทุกๆคนนะคะ ก่อนที่จะไปออก กำลังกายกันแล้วกันเนาะนะคะบอสหนิงก็อยากมีเวลามาแบบพูดคุยกับทุกคนในเวอร์ชั่นของบอสหนิงนะคะ แบบในมุมของสบายๆนะคะ ก็ 2-3 วันมานี้นะคะบอสหนิงก็แบบ จะยากๆแน่นะคะ เพราะว่าบอสหนิงติดเรียนนั่นเองนะคะ แล้วก็บอสหนิงก็ได้ความรู้นะคะ ที่บอสหนิงไปเรียนมาเนี่ยบอสหนิงเลยอยากจะมาแบ่งปันกับ พี่ๆน้องๆ แล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนที่มาติดตามนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่มา support บอสหนิงเนี่ย ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นความรู้หนึ่งที่แบบฟังแล้วมันดีมากๆเลยนะสิ่งที่เราจะสามารถมอบให้กับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเนี่ยนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่มันไม่ใช่เงิน มันไม่ใช่ทรัพย์สิน แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่แบบมีคุณค่าทางใจมากๆนะคะยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างทุกวันนี้ทุกคนมา support บอสหนิงใช่ไหม มากดไลค์มากด Subscribe แล้วก็มาช่วยกันคอมเมนต์นะคะ เป็นแรงบันดาลใจให้กัน เป็นกำลังใจให้กัน คอมเมนต์ที่คุณเขียนมาให้เนี่ย ต่อให้มันจะเป็นข้อความสั้นๆ มันก็ทำให้บอสหนิงสามารถที่จะยิ้มได้ แล้วก็มีความสุขกับการอ่านนะคะ คอมเมนต์ของทุกๆคนเนาะ แล้วก็มีแรงบันดาลใจในการอยากจะทำคลิปต่อๆไป นะคะ แล้วบอสหนิงก็เชื่อว่าทุกคนก็เช่นเดียวกันจริงไหมนะคะ และนี่ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะทำให้ หลายๆคนนะคะมีความสุข แล้วก็มันเหมือนการส่งต่อส่งมอบให้เขานะคะในเรื่องของคุณค่าที่มันไม่สามารถ ซื้อได้ที่มันไม่สามารถที่จะแบบวัดได้ด้วยมูลค่านะคะ นั่นก็คือการฟังนั่นเองค่ะนะจริงๆแล้วการฟังเนี่ยนะคะ ซึ่งอยู่ในกลุ่ม The Mastermind CEO เนี่ยนะคะ มันจะเป็นคล้ายๆเหมือนกับเคล็ดลับของความมั่งคั่งนะคะ เคล็ดลับของคนรวยหรือมหาเศรษฐีระดับโลกนะคะ ที่เขาให้ความสำคัญมากๆ ก็คือในเรื่องของ ทักษะของการฟังนะคะ จริงๆก็จะมีทักษะของการสื่อสาร แต่ว่าการที่เราจะสื่อสารได้ดี การที่เราจะพูดได้ดีเนี่ยนะคะ คืออันดับแรกเลยคือสิ่งที่เราต้องมีก็คือทักษะของการฟัง เวลาที่เราไปติดตามช่องของเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าหรือว่าคนที่เราแบบติดตามอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ที่เราไปช่วยส่งเสริมแล้วก็ support เนี่ย คุณรู้ไหมว่าคนที่เขาทำคลิปออกมาแต่ละคลิปเขามีความตั้งใจในการส่งมอบ คือเขาอยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะได้ฟัง นะคะ สนใจ เปิดใจ คือการฟังแบบไม่มีอคติ การฟังแบบไม่ตีความหมาย การฟังแบบไม่ แสดงความคิดเห็นนะคะการฟังแบบไม่ใส่ประสบการณ์ของตัวเองเข้าไปตัดสิน เพราะนั้นความหมายของบอสหนิงก็คือการฟังด้วยการใช้ใจฟังนะคะไม่ใช่ใช้หูโดยปราศจากเจตนาที่จะให้คำแนะนำ ฟังโดยไม่ต้องวิเคราะห์ และฟังด้วยความเข้าใจ คือถ้าเราเปิดใจก่อนเนี่ยแล้วเราจะได้อะไรอีกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่ง คนรวยแล้วก็มหาเศรษฐีระดับโลกเนี่ยนะคะคุณรู้ไหมว่าการที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตเนี่ยคือธุรกิจต่างๆที่เขาทำนะคะแล้วก็วิธีการแก้ไขปัญหาแล้วก็แนวทางของความร่ำรวยเนี่ยนะคะมันเปิดมาจากการฟังค่ะทุกคนอันนี้เป็นเรื่องจริงนะคะ เหมือนธุรกิจที่บอสหนิงทำเนี่ยจริงๆแล้ว ก็เริ่มมาจากการฟังนะคะฟังเสียงที่ลูกค้าเขาบ่นนะคะเขาบ่นอะไรให้เราฟังฟังเสียงที่ลูกค้าเขาอยากให้เราช่วยแก้ไขปัญหานะคะฟังเสียงของลูกค้าที่เขาอยากให้เราปรับปรุงนะคะสิ่งเหล่านี้มันก็จะนำพามาซึ่งโอกาสต่างๆนะคะในการที่จะต่อยอดในเรื่องของธุรกิจของเรานะคะสุดท้ายแล้วธุรกิจมันก็คือการตอบสนองความต้องการของลูกค้าและถ้าเราไม่ฟังเสียงของลูกค้าเราจะทำเงินได้ยังไงมันสามารถที่จะเอามาปรับใช้ได้ในทุกๆการใช้ชีวิตประจำวันของเรายิ่งชีวิตคู่เนี่ยนะคะ บางทีเราฟังเขาน้อยเกินไปหรือเปล่าว่าเขาอยากให้เราปรับอะไรเขาอยากให้เราทำอะไรนะคะบางทีการลืมฟังเนี่ยมันทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตของเราเนี่ยหลายๆด้านเลยนี่ก็คือสิ่งที่บอสหนิงได้มาในช่วง 2-3 วันนี้นะคะซึ่งทำให้บอสหนิงรู้สึกว่าก็เป็นอะไรที่แบบอยากจะส่งต่อให้กับทุกๆคนนะคะแล้วก็ จากที่บอสหนิงไปติดตามเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะคะก็ไปในทิศทางที่ดีนะคะทุกคนก็พยายามที่จะทำคอนเทนต์นะคะในการส่งมอบแล้วก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะต่อสังคมและที่สำคัญเพื่อนๆทุกคนที่ไปคอมเมนต์แล้วก็ไป support ซึ่งกันและกันก็จะคอมเมนต์ไปในทิศทางที่ เขาเรียกว่าเป็นบวกนะคะเป็นพลังบวกให้กันและกันซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่บอสหนิงแบ่งปันนี้ก็สามารถที่จะเอาไปปรับใช้ได้นะคะเพราะว่าบอสหนิงเชื่อว่าบางครั้งมันมีบ้างที่เราแอบเผลอนะคะในการฟังน้อยแล้วก็พยายามเอาประสบการณ์ของตัวเองไปตัดสินคนอื่นนะคะในบางครั้งนะคะมีบ้างนะคะมีบ้างซึ่งบอสหนิงเองก็เป็นนะแวบๆนะคะในบางครั้งแต่เราก็สามารถที่จะดึงสติตัวเองนะกลับมาได้เพราะว่าเราก็ฝึกไงนะคะเราเป็นมนุษย์มีบ้างที่เราเผลอนะคะแต่บางครั้งเราก็ต้องพยายามดึงสติของตัวเองเนี่ยให้กลับมาเฮ้ยสะกิดตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ย อันนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาชอบนะคะ เราจะต้องพยายามที่จะมองเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นแบบปัจเจกบุคคลนะคะ สุดท้ายนี้นะคะบอสหนิงเชื่อว่าถ้าเรามีบุญสัมพันธ์กัน เราจะได้พบเจอกันอย่างแน่นอนค่ะ แล้วติดตามในคลิปหน้านะคะ ขออวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆ และประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านค่ะ สวัสดีค่ะ